เสียงปืนใหญ่ไทยคำรามสะเทือนหุบเขาในเช้าวันที่บรรยากาศดูอึมครึมราวกับรู้ว่าจะมีเหตุร้ายเกิดขึ้นเมื่อใดก็ได้หน่วยข่าวกรองชายแดนได้ตรวจพบการเคลื่อนไหวผิดปกติของกองกำลังเพื่อนบ้านที่นำรถถังที ห้าสิบห้า จำนวนหลายคันเคลื่อนเข้ามาใกล้เส้นแบ่งเขตอย่างไม่เกรงใจสถานการณ์ทางการทูตข้อมูลถูกส่งถึงศูนย์บัญชาการทันทีและทำให้หน่วยปืนใหญ่ของไทยถูกปลุกให้เข้าประจำการอย่างเร่งด่วนแบบไม่ต้องตั้งคำถามใดๆเสียงวิทยุที่ดังขึ้นแทบพร้อมกันทุกจุดทำให้บรรยากาศที่สงบนิ่งก่อนหน้าเปลี่ยนเป็นความตึงเครียดขั้นสุดทุกคนรู้ดีว่านี่ไอ ไม่ใช่การฝึกไม่ใช่การซ้อมแต่เป็นสถานการณ์จริงที่อาจบานปลายได้ทุกวินาทีทันทีที่คำสั่งให้จับพิกัดเส้นทางเคลื่อนพลของรถถังถูกส่งลงมาทีมคำนวณการยิงก็เริ่มทำงานอย่างรวดเร็วพิกัดถูกคำนวณซ้ำเพื่อให้แม่นยำที่สุดก่อนที่เสียงคำสั่งสุดท้ายจะดังขึ้นด้วยน้ำเสียงหนักแน่นว่าเตรียมยิงตามคำสั่งระยะใกล้พิเศษล็อกเป้าให้มั่น ภายในไม่กี่อึดใจท้องฟ้าก็สว่างวาบจากประกายไฟของกระสุนปืนใหญ่ลูกแรกที่พุ่งทะยานขึ้นฟ้าราวกับเปิดม่านของสงครามที่ไม่มีใครอยากให้เกิดแต่ทุกคนพร้อมเผชิญหน้ากับมันเสมอหลังจากกระสุนปืนไห ย่อลูกแรกพุ่งออกจากปากลำกล้องอย่างดุเดือดหน่วยลาดตระเวนแนวหน้าได้รายงานความคืบหน้าของรถถังศัตรูแบบเรียลไทม์ทำให้ศูนย์บัญชาการสามารถปรับแผนการยิงให้สอดคล้องกับสถานการณ์ภาคพื้นดินได้ทันทีรถถังที ห้าสิบห้า ที่เคลื่อนตัวด้วยรูปแบบยุคสงครามเย็นทำให้เส้นแนวรุกของพวกมันยืดยาวและเป็นเป้าขนาดใหญ่ที่สามารถคำนวณพิกัดยิงซ้ำได้ง่ายขึ้นยิ่งไปกว่านั้นการขาดระบบป้องกันสมัยใหม่ทำให้ทุกการเคลื่อนไหวของพวกมันกลายเป็นช่องโหว่โดยไม่รู้ตัว เจ้าหน้าที่สังเกตการรายงานว่ารถถังศัตรูบางคันยังคงเคลื่อนที่ในรูปแบบกองร้อยแนว หรือกอซึ่งเป็นการตั้งขบวนที่ล้าสมัยและเสี่ยงต่อการถูกโจมตีเป็นอย่างยิ่งแม้จำนวนรถถังจะมากพอให้มองเห็นเป็นเงาดำเรียงรายเต็มแนวป่าแต่เมื่อพวกมันรุกเข้ามาใกล้กว่าเดิมความได้เปรียบทางภูมิประเทศก็พลิกไปอยู่ฝั่งไทยทันทีเพราะพื้นที่ลาดชันและร่องเขาทำให้การเคลื่อนตัวของรถถังหนักเป็นไปอย่างเชื่องช้าและติดขัดนั่นคือช่วงเวลาที่หน่วยปืนใหญ่ไทยรอคอย เมื่อแนวรถถังศัตรูยังคงเคลื่อนมาด้วยความมั่นใจโดยไม่รู้ว่าตนกำลังตกอยู่ในพิกัดยิงแบบไขว้ท้องฟ้าปริแตกจากเสียงกระสุนลูกที่สองลูกที่สามและลูกต่อๆมาทุกเสียง ที่ระเบิดดังขึ้นคือสัญญาณบอกให้รู้ว่าศัตรูกำลังถูกบีบให้จนมุมมากขึ้นทุกทีท่ามกลางความเงียบงันของป่าเสียงปืนใหญ่จึงกลายเป็นประโยคเดียวที่พูดแทนทหารไทยทั้งหมดในจังหวะนั้นทันทีที่กระสุนปืนใหญ่เริ่มตกใกล้ขบวนรถถังทีห้าสิบห้าผลกระทบก็เกิดขึ้นทันตาเสียงระเบิดลูกแรกที่ลงไม่ห่างจากป้อมปืนทำให้แรงอัศเทือนสั่นไปทั่วตัวถังจนลูกเรือเริ่มควบคุมการเคลื่อนที่ได้ยากขึ้นฝุ่นควันลอยปกคลุมทั่วพื้นที่จนทัศนวิสัยด้านหน้าของรถแทบมองไม่เห็นหน่วยขับเคลื่อนของศัตรูเริ่มเสียรูปขบวนทันทีเมื่อพวกเขาจำเป็นต้องเปลี่ยนเส้น หางกระทันหันเพื่อหลีกเลี่ยงระเบิดที่ตามมาเป็นระลอกความสับสนแพร่กระจายไปทั่วแนวรบของพวกเขาอย่างรวดเร็ววิทยุสื่อสารหลายเครื่องรับสัญญาณติดขัดเพราะแรงสั่นสะเทือนและคลื่นรบกวนที่เกิดจากการปะทะทำให้คำสั่งจากผู้บังคับบัญชาไม่สามารถส่งไปถึงทุกคันได้ตามที่ตั้งใจไว้ขณะที่ฝ่ายไทยยังคงคำนวณพิกัดซ้ำเพื่อให้การยิงลูกต่อไปแม่นยำที่สุดการยิงแบบเป็นชุดทำให้การป้องกันของศัตรูแทบไม่มีโอกาสตั้งตัวเพราะทุกจุดที่พวกเขาขยับล้วนถูกกดด้วยการยิงกวาดเป็นเส้นแนวตั้งและแนวนอนนอกจากนี้โดรนสำรวจการยิงยังรายงานเป้าหมายแอร์ บบเรียลไทม์ทำให้การปรับองศากระสุนเป็นไปอย่างรวดเร็วและมีประสิทธิภาพเมื่อรถถังคันหนึ่งกำลังพยายามปีนขึ้นเนินเพื่อหลบระเบิดกระสุนลูกถัดไปก็ลงใกล้จนแรงอัดทำให้เสาอากาศบนตัวถังหักทันทีแรงระเบิดทำให้ป้อมปืนหมุนผิดทิศและนั่นคือจุดเริ่มต้นของความเสียหายลูกโซ่ที่กำลังจะเกิดขึ้นต่อไปอย่างไม่มีทางหยุดยั้งยิ่งการยิงของหน่วยปืนใหญ่ไทยมีความแม่นยำมากขึ้นเท่าไรความโกลาหลในแนวรถถังศัตรูก็ชัดเจนมากขึ้นเท่านั้นหน่วยสังเกตการเห็นภาพรถถังหนึ่งคันพยายามหมุนป้อมปืนเพื่อยิงตอบโต้แต่ระบบหมุนแบบเก่าของ T ห้าสิบห้า ทอ มำงานช้าเกินไปเมื่อเทียบกับสถานการณ์จริงที่ต้องการความรวดเร็วป้อมหมุนยังไม่ทันตั้งลำกระสุนลูกถัดไปก็พุ่งตกลงใกล้ตัวถังจนแรงสั่นสะเทือนทำให้กล้องเล็งเบี่ยงอย่างน่าเวทนาลูกเรือต้องใช้มือดันลำกล้องให้กลับมาอยู่ในแนวยิงแต่การสั่นไหวจากระเบิดไม่เว้นวินาทีทำให้ความพยายามนั้นแทบไร้ประโยชน์ขณะเดียวกันรถถังอีกคันที่อยู่ในแนวหลังพยายามเคลื่อนขึ้นมาสนับสนุนแต่เพราะพื้นดินถูกแรงระเบิดทำให้กลายเป็นหลุมยุบหลายจุด ทำให้ล้อกวาดโคลนพลิกไปด้านข้างจนรถเสียการทรงตัวต้องหยุดชั่วคราวสถานการณ์ยิ่งเลวร้ายขึ้นเมื่อ อวิทยุสื่อสารหลักเกิดการรบกวนจากสนามแม่เหล็กแรงสูงที่เกิดจากการระเบิดต่อเนื่องทำให้หน่วยเกราะไม่สามารถสื่อสารกันได้ชัดเจนและไม่รู้ว่าควรเคลื่อนที่ไปทิศทางใดเพื่อหลบหนีความตื่นตระหนักกลามไปทั่วขบวนเมื่อโดรนไทยส่งข้อมูลลงมาให้หน่วยยิงปรับระยะใหม่กระสุนรุ่นแรงสูงลูกถัดมาก็ลงใกล้จุดที่รถถังสามคันกำลังรวมตัวกันพอดีแรงระเบิดส่งเศษดินเศษเหล็กและเปลวไฟพุ่งกระจายจนขบวนเกราะต้องกระจายตัวออกอย่างไร้แบบแผนทำให้พวกมันกลายเป็นเป้าที่ง่ายกว่าเดิมหลายเท่าเมื่อแนวรถถังศัตรูเริ่มแตกออกเป็นกลุ่มเล็กกลุ่มน้อย หน่วยปืนใหญ่ไทยก็ปรับวิธีการยิงเป็นยิงกวาดล้างแบบปิดล้อมซึ่งออกแบบมาเพื่อตัดเส้นทางหลบหนีของรถถังโดยเฉพาะการยิงถูกแบ่งออกเป็นสามช่วงช่วงแรกทำหน้าที่ตัดเส้นทางด้านหน้าเพื่อบังคับให้รถถังต้องหยุดหรือชะลอการเคลื่อนที่ช่วงที่สองยิงไปด้านหลังเพื่อปิดเส้นทางถอยและช่วงสุดท้ายยิงกดตรงกลางขบวนเพื่อทำลายรถถังให้มากที่สุดในพื้นที่จำกัดกระสุนแรงสูงพุ่งลงใกล้ภูเขาลูกเล็กๆทำให้เศษหินแตกกระจายเป็นสะเก็ดคมที่พุ่งไปทั่วและสร้างความเสียหายให้ตัวถังอย่างคาดไม่ถึงระบบป้องกันเก่าของ T ห้าสิบห้า ไม่ได้ออกแบบมาเอ เพื่อรับการโจมตีกวาดจากมุมสูงแบบนี้ส่งผลให้รถถังหลายคันถูกเจาะทะลุจากด้านบนที่เป็นจุดอ่อนโดยตรงทีมโดรนได้ส่งภาพความเสียหายลงมาให้เห็นว่ารถถังบางคันถูกแรงระเบิดดีดฝาเครื่องยนต์กระเด็นจนเห็นเปลวเพลิงลุกอยู่ด้านในลูกเรือบางส่วนต้องกระโดดออกจากตัวถังพร้อมควันดำหลังรถที่เผาไหม้ลุกโชนเสียงตะโกนจากวิทยุของฝ่ายเขมรเต็มไปด้วยความตื่นตระหนกเพราะไม่มีใครสามารถสั่งการได้อย่างเป็นระบบอีกต่อไปขณะที่ฝ่ายไทยยังคงยิงตามจังหวะที่กำหนดไว้อย่างเยือกเย็นเป้าหมายแต่ละจุดถูกทำลายทีละคันราวกับตั้งใจให้ขบวนเกราะทา หงหมดต้องยอมจำนนโดยไม่เหลือทางให้ตั้งหลักเมื่อแรงระเบิดจากการยิงต่อเนื่องทำให้พื้นที่กลายเป็นทะเลควันดำทึบหน่วยลาดตระเวนไทยได้รายงานว่ารถถังศัตรูเริ่มหยุดนิ่งเพิ่มขึ้นเรื่อยๆบางคันดับเครื่องเพราะระบบขัดข้องบางคันล้อแทร็กหลุดจากแรงอัดของกระสุนที่ตกใกล้จนพื้นดินยุบเป็นหลุมใหญ่รถถัง T ห้าสิบห้า ที่ยังพอเคลื่อนไหวได้ก็พยายามหาเส้นทางออกจากพื้นที่แต่ภูเขาและเนินดินที่ถูกแรงระเบิดถล่มกลายสภาพเป็นอุปสรรคจนรถหนักหลายสิบตันไม่อาจผ่านไปได้สถานการณ์ยิ่งแย่ลงเมื่อรถถังสามคันที่อยู่ท้ายขบวนเกิดชนกันเองหลังพอยอ ยามเร่งถอยแบบไม่ประสานจังหวะแรงชนทำให้ป้อมปืนของคันหน้าบิดเบี้ยวขึ้นอย่างเห็นได้ชัดและสูญเสียความสามารถในการยิงทันทีทีมโดรนส่งสัญญาณให้หน่วยยิงปรับเป้าหมายไปยังกลุ่มรถถังที่รวมตัวกันอยู่โดยไม่ทันตั้งตัวกระสุนลูกใหญ่ลูกถัดไปตกลงกลางกลุ่มนั้นอย่างจังจนแรงระเบิดยกพื้นขึ้นเป็นวงกว้างเศษโลหะปลิวออกไปหลายสิบเมตรเสียงระเบิดเดินทางข้ามหุบเขาจนสถานถึงฐานไทยบรรยากาศเต็มไปด้วยเสียงคำรามของปืนใหญ่ที่ประสานกันอย่างแม่นยำราวกับซิมโฟนีแห่งสงครามที่ถูกบรรเลงขึ้นด้วยมือของทหารผู้ชำนาญงานพลังทำลายล้างที หนักเกิดขึ้นในช่วงเวลาไม่กี่นาทีทำให้แนวรบศัตรูแทบไม่เหลือสภาพเดิมอีกต่อไปแม้จะเป็นเพียงภารกิจจำลองแต่ความเข้มข้นของภาพเหตุการณ์ก็ชวนให้ทุกคนรู้สึกราวกับอยู่กลางสมรภูมิจริงๆเมื่อภาพจากโดรนแสดงให้เห็นว่ารถถังส่วนใหญ่ของศัตรูกระจุกตัวอยู่ในหุบลึกหน่วยปืนใหญ่ไทยจึงเริ่มใช้อาวุธกระสุนระเบิดหนักชนิดพิเศษที่ออกแบบมาสำหรับทำลายพื้นที่จำกัดและปิดเส้นทางหลบหนีกระสุนลูกแรกของรอบใหม่พุ่งเป็นเส้นโค้งเหนือฟ้าอย่างสง่างามก่อนจะตกลงในจุดที่คำนวณไว้ราวกับวางด้วยมือเสียงระเบิดดังสะเทือนจนฐานหินบนเชิงเขาสะเทือนสั่นเศษหินและเศษไม้แตกกระจายอย่างรุนแรงจนกลายเป็นสะเก็ดคมหลายร้อยชิ้นพุ่งเข้าชนเกราะเหล็กของรถถังที่รวมตัวอยู่เบื้องล่างภาพความวุ่นวายชัดขึ้นเมื่อรถถังคันหนึ่งลุกไม่หย่อ หางรวดเร็วจากการที่ถังเชื้อเพลิงถูกแรงอัดทะลุจนเกิดไฟลุกลามลูกเรือพยายามกระโดดหนีออกทางช่องบนตัวรถแต่เมื่อกระสุนลูกต่อมาตกลงใกล้แรงลมระเบิดก็ผลักพวกเขาล้มระเนระนาดลงกับพื้นหน่วยควบคุมการยิงของไทยยังคงสั่งการอย่างเยือกเย็นโดยปรับองศายิงให้สอดคล้องกับตำแหน่งใหม่ของศัตรูที่กำลังแตกกระจายการยิงอย่างต่อเนื่องทำให้ทุกคันที่ยังขยับได้ต้องเลือกทิศทางแบบไร้การประสานกันอีกต่อไปหลายคันติดหล่มโคลนที่เกิดจากแรงระเบิดจนแทร็กหมุนฟรีความสิ้นหวังชัดเจนขึ้นเมื่อวิทยุของพวกเขาเงียบลงและไม่มีสัญญาณการสนับสนุน ณเพิ่มเติมจากแนวหลังขณะที่หน่วยปืนใหญ่ไทยยังคงเร่งความถี่ในการยิงเพื่อปิดฉากการรุกทั้งหมดให้จบลงในรอบเดียวอย่างเด็ดขาดเมื่อรถถังศัตรูพยายามกระจัดตัวออกไปหาพื้นที่ที่คิดว่าปลอดภัยหน่วยโดรนไทยกลับตรวจพบว่าการเคลื่อนที่ของพวกเขายิ่งทำให้ตกอยู่ในพิกัดยิงแบบไขว้ที่ถูกคำนวณไว้ล่วงหน้าแล้วพื้นที่หุบเขาที่มีรูปแบบคล้ายแอ่งกระทะทำให้กระสุนปืนใหญ่ที่ตกลงมาเกิดแรงอัดสะท้อนหลายทิศทางสร้างความเสียหายยิ่งกว่าการยิงในพื้นที่โล่งหน่วยยิงจึงสั่งให้ใช้กระสุนชนิดกระจายแรงสูงทำให้ทุกลูกที่ตกลงไปเกิดแรงสั่นสะเทือนกว้างกว่าเดิมหลายเมตรเสียงระเบิดก้องดังจนกลายเป็นคลื่นไหลสะเทือนต่อเนื่องไปทั่วแนวป่าความสับสนของศัตรูเพิ่มขึ้นจนเห็นได้ชัดเมื่อตัวถังบางคันพยายามหมุนกลับไปยังเส้นทางเดิมแต่กลับเจอกับเศษหินและซากรถถังคันก่อนหน้าที่ถูกระเบิดจนขวางเส้นทางไว้ทำให้พวกเขาต้องหยุดและกลายเป็นเป้านิ่งโดยไม่ตั้งใจขณะเดียวกันรถถังคันหนึ่งที่พยายามฝ่าออกจากเส้นทางด้านตะวันออกกลับเจอแรงระเบิดจากกระสุนลูกใหญ่ที่ตกลงใกล้จนเครื่องยนต์ดับและเกิดไฟลุกไหม้ที่ล้อแทร็กการที่ควันดำพุ่งขึ้นสูงทำให้ตำแหน่งของรถถังคันอื่นถู ก็เปิดเผยมากขึ้นผู้บังคับบัญชาฝั่งไทยจึงสั่งการให้ยิงซ้ำไปยังจุดที่โดรนบอกแบบไม่รอช้าทุกการยิงประสานกันอย่างแม่นยำจนความพยายามทั้งหมดของศัตรูถูกปิดกั้นในเวลาไม่ถึงห้านาทีเป็นภาพที่แสดงให้เห็นถึงประสิทธิภาพทางยุทธวิธีที่เหนือชั้นอย่างแท้จริงความเสียหายของรถถังศัตรูเริ่มทวีความรุนแรงจนเห็นได้ชัดแม้ในสภาพควันหนาทึบเมื่อแรงระเบิดต่อเนื่องทำให้โครงสร้างโลหะของ T ห้าสิบห้า หลายคันบิดงอจนไม่สามารถหมุนป้อมปืนได้อีกบางคันถูกแรงอัดกดทับจนฝาปืนแตกออกเหมือนกระป๋องเหล็กที่ถูกบีบหน่วยปืนใหญ่ไทยยังคงใช้อัตราการยิ แงบต่อเนื่องเพื่อทำให้แนวรบศัตรูหมดกำลังต้านทานอย่างรวดเร็วกระสุนลูกหนึ่งตกลงกลางพื้นที่ที่รถถังสี่คันกำลังรวมตัวกันส่งสัญญาณขอความช่วยเหลือแรงระเบิดทำให้พื้นดินยกตัวเป็นคลื่นและปล่อยสะเก็ดไฟพุ่งขึ้นสูงราวกับภูเขาไฟขนาดเล็กเศษชิ้นส่วนรถถังกระเด็นไปไกลหลายสิบเมตรจนกระแทกต้นไม้ใหญ่และหักครึ่งทันทีความพยายามของลูกเรือในการดับไฟหรือซ่อมบำรุงเฉพาะหน้าแทบไม่มีผลเพราะแรงระเบิดของกระสุนรุ่นใหม่ถูกออกแบบให้ทะลุทะลวงจุดอ่อนด้านบนของรถถังซึ่งเป็นพื้นที่ที่เปราะบางที่สุดขณะเดียวกันรถถังคันหนึ่งพยายาม มาใช้สันเขาบังการยิงแต่กลับติดอยู่ในร่องดินที่เกิดจากแรงระเบิดก่อนหน้าทำให้แทร็กหมุนฟรีและไม่สามารถขยับได้ทีมโดรนรายงานสถานการณ์แบบเรียลไทม์พร้อมมุมมองชัดเจนว่าแนวทหารศัตรูเริ่มแตกและไม่มีระบบสั่งการเหลืออยู่แล้วหน่วยควบคุมการยิงของไทยจึงสั่งการยิงปิดฉากพร้อมกำหนดพิกัดสุดท้ายเพื่อทำลายศัตรูที่เหลือให้หมดภายในรอบนี้ทุกการยิงในช่วงเวลานั้นคือการประกาศชัดเจนว่าการรุกของศัตรูได้พังทลายลงอย่างสมบูรณ์โดยไม่มีโอกาสตั้งหลักอีกต่อไปหลังจากการยิงปิดฉากเริ่มขึ้นหน่วยปืนใหญ่ไทยก็เร่งปรับองศากระบอกปืน ในครอบคลุมทุกจุดที่คาดว่าศัตรูยังคงหลบซ่อนอยู่การยิงชุดสุดท้ายถูกออกแบบมาเพื่อทำลายความสามารถในการรบที่เหลือทั้งหมดของฝ่ายตรงข้ามกระสุนลูกใหญ่พุ่งออกจากลำกล้องด้วยเสียงคำรามสถานจนพื้นฐานสะเทือนท้องฟ้าสว่างว่าเป็นระยะจากเปลวไฟที่พวยพุ่งขึ้นตามแรงระเบิดเมื่อกระสุนตกลงใกล้รถถังคันหนึ่งที่ยังพอขยับได้แรงอัดจากระเบิดทำให้ตัวถังถูกผลักจนเอียงไปด้านข้างก่อนจะพลิกคว่ำและล้มลงอย่างแรงกลายเป็นซากนิ่งทันทีการยิงยังคงเดินหน้าต่อในจังหวะที่ควบคุมอย่างแม่นยำเพื่อไม่เปิดช่องว่างให้ศัตรูกลับมารวบรวมกอ มำลังหน่วยโดรนรายงานว่าบริเวณเนินด้านตะวันตกยังมีความร้อนจากเครื่องยนต์รถถังคันหนึ่งที่ดับไปครึ่งหนึ่งแต่ยังไม่ถูกทำลายสมบูรณ์กระสุนอีกสองลูกจึงถูกส่งไปยังจุดนั้นเพื่อยืนยันผลแรงระเบิดทำให้ชิ้นส่วนเหล็กกระเด็นขึ้นสูงจนฝุ่นควันกระจายไปทั่วพื้นที่ว่างเปล่าเมื่อสัญญาณจากหน่วยลาดตระเวนภาคพื้นยืนยันว่าไม่มีวัตถุเคลื่อนไหวหลงเหลืออยู่แม่ทัพไทยจึงสั่งหยุดยิงทันทีเสียงปืนใหญ่ที่คำรามต่อเนื่องกลายเป็นความเงียบงันคล้ายม่านสุดท้ายของละครสงครามที่เพิ่งจบลงภูเขาและป่ารอบข้างเต็มไปด้วยร่องรอยแห่งคอว หามขัดแย้งแต่ที่สำคัญที่สุดคือความแม่นยำและความพร้อมของกองกำลังไทยได้รับการพิสูจน์อย่างเด่นชัดยิ่งกว่าครั้งใด